สวัสดีครับผม kruvisart ปุญญานะครับจากสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับ วันนี้นำสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับ วงจรดิจิตอลมาฝากนะครับเป็น gate นะครับ logic gate ตัวนี้ว่าไปด้วย ตัว gate Exclusive OR นะครับ Exclusive OR ก็ Exclusive OR เป็นอย่างไรนะครับมีตาราง ความจริงมีสัญลักษณ์นะครับมีตารางความจริงมีสัญลักษณ์ แนะนำให้ดูนะครับเป็นวงจร ที่สำเร็จรูปมานะครับ เดี๋ยวตัวนี้อาจจะรวบลัดนิดนึงนะครับ Exclusive OR คิดว่า and or not NAND เข้าใจมาแล้ว เอาเป็นว่าผมลัดขั้นตอนนิดนึง มาดูสัญลักษณ์แล้วก็ ใช้งานเลยนะครับ Exclusive OR นี่เป็นเกต พิเศษตัวหนึ่งนะครับใช้สำหรับเปรียบเทียบข้อมูลนะครับเห็น ประมาณนั้นนะครับ อย่างอื่นอีกเยอะแยะนะครับแต่ว่า ชื่อมัน ผมเอา แอล อี ดี ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เอาไว้เปรียบเทียบข้อมูล ผมต่อวงจร แอล อี ดี ที่ output ไว้ให้ดูนะครับ ตรงนี้ใส่ R ตรงนี้ใส่สวิตช์นะครับ ใส่สวิตช์เอาไว้นะครับสวิตช์ สองตัวนะครับสวิตช์ A สวิตช์ B นี่นะครับ นี่ใส่ไฟห้าโวลต์เอาไว้นะครับ อันนี้บวก ห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์ ห้าโวลต์สวิตช์ก็ มานี่นะครับ A กับ B นี่มานี่นะครับตรงนี้ ต่อ R ลงกาวไว้นิดนึงนะครับ ให้มันดูด pull pull down pull up pull down นี่นะครับนี่ผมใส่ R ไว้นะครับ R ตรงนี้ ตรงนี้ R นะครับ R R R ไว้สองตัวประมาณ หนึ่ง เค นะครับ หนึ่ง เค ตรงนี้สวิตช์ A กับสวิตช์ B นะครับ ถ้า สวิตช์ A กับ B นะครับมันต่อกันยังไงนี่ ผมไม่มีวงจรสมมูลให้ดูนะครับตัวนี้ผมรวบลัดเลยนะครับรวบลัด เอาเป็นว่าบังคับให้เข้าใจเลยนะครับ ไอ้ NOR gate นี่ไอ้ exclusive OR นี่นะครับถ้าตัวนี้ป้อนศูนย์ ศูนย์นะครับ สวิตช์ A กับสวิตช์ B เปิดเปิดนะครับสวิตช์ A กับสวิตช์ B ตรงนี้นี่นะครับเปิดเปิดนะครับ input นี่ไอ้ตรงนี้จะเป็นศูนย์นะครับ output หลอดไฟดับนะครับ แอล อี ดี ดับนะครับดับ บังคับ ให้จำให้เข้าใจเลยนะครับ ต่อไปถ้าตรงนี้เป็น A A เป็นหนึ่ง B เป็นศูนย์ ตรงนี้จะติดเป็นหนึ่งนะครับตรงนี้ติดเป็นหนึ่งนะครับติด เขียนเลยนะครับติด exclusive or นะครับต่อไป A กับ B นะครับ B เป็นหนึ่ง A เป็นศูนย์ก็คือ B กดลงไปนี่นะครับต่อไฟห้าโวลต์เข้าไปนะครับ ห้าโวลต์เข้าไปตรงนี้จะเป็นหนึ่งนะครับเป็นหนึ่ง ตรงนี้ติดนะครับติด ส่วนตรงนี้ก้อนหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งทั้งคู่ช็อตห้าโวลต์เข้าไปทั้งคู่เลย ไฟไหลเข้ามาในนี้นะครับไหลเข้ามาทั้งคู่นะครับ ทำให้ตรงนี้ออกเป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์ เป็นศูนย์ก็คือดับนั่นเองนะครับดับ ดับบังคับให้เข้าใจนะครับบังคับยังไงครับ ไอ exclusive or นี่เห็นไหมครับถ้า input ต่างกัน ต่างกัน output จะเป็นหนึ่ง ต่างกันเป็นหนึ่งถ้าเหมือนกันนี่นะครับเหมือนกัน เหมือนกันพิเศษนะครับเหมือนกัน มันจะดับนะครับ output จะเป็นศูนย์นะครับ output จะเป็นศูนย์นี่ครับเหมือนกัน output เป็นศูนย์สมการนะครับสมการ สมการของผมนี่เป็นแบบนี้นะครับสัญลักษณ์มีบวกกลมๆล้อมรอบนะครับ มีบวกกลมๆล้อมรอบไว้นะครับ เป็น exclusive or นะครับ exclusive or อ้าวต่อมา นี่นะครับพิเศษ เอา gate and กับ not or มารวมกันไหนตรงนี้บวกนี่คือ or นะครับ ไอ A กับ B คูณกันเนี่ยเป็น and นะครับเป็น and อันนี้เป็น and นะครับเป็น and แล้วมี not อยู่ตรง A อันหนึ่ง B อันหนึ่ง เอามาต่อวงจรรวมกันจะเป็น exclusive or ได้นะครับ exclusive or ได้ นะครับ exclusive or ได้ฉะนั้นสัญลักษณ์ exclusive or แบบนี้นะครับ แบบนี้ชื่อแบบนี้จำให้ได้นะครับตารางความจริงแบบนี้ เหมือนกันเป็นศูนย์ต่างกันเป็นหนึ่งจำไว้แค่นี้นะครับ exclusive or จำไม่ได้ก็ ดูอีกรอบนะครับทำอีกรอบเขียนบ่อยๆทำบ่อยๆจำได้ฝึก บ่อยๆชำนาญแน่นอนอ่ะไปดู ถัดไปนะครับ ผมพาไปดู หัวข้อต่อไปนะครับว่ามันเป็นอย่างไรประยุกต์ใช้งานนะครับอ้าวมาดู ตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวอธิบายแป๊บหนึ่งนะครับอธิบาย ตัวนี้เห็นไหมครับ เอา อนะครับนี่ อ เอา NAND นะครับ NAND มาทำ ต่อแบบนี้จะทำเป็น exclusive or ได้นะครับนี่เป็น exclusive or ได้ทำงานแบบนี้ได้นะครับทำงานแบบนี้ได้หรือเอา NAND NAND มาต่อนี่นะครับต่อแบบนี้นะครับต่อแบบนี้ มันจะทำให้เป็น exclusive or ได้เหมือนตารางความจริงแบบนี้เลยนะครับทำงานอย่างไรก็ไล่ดูนะครับไล่ดูป้อนตรงนี้ศูนย์ ศูนย์ สมมุตินะครับป้อนศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ตรงนี้เป็นอะไรครับศูนย์ ศูนย์ในศูนย์ตรงนี้ได้หนึ่ง นี่นะครับ NAND เป็นไงครับถ้าตรงนี้เป็นศูนย์ตรงนี้เป็นศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งได้ศูนย์ตรงนี้ได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่งได้ศูนย์นี่นะครับตรงนี้ ได้ศูนย์นี่นะครับได้ศูนย์ เราจำมาจาก หน้าถัดไปได้นะครับนี่เราจำมาจากตรงนี้ได้นะครับ นี่ไอ้ตรงนี้จำมาจากตรงนี้ได้แต่ผมจะไล่ให้ดูนะครับว่าตรงนี้มันทำงานอย่างไรนะครับ ทำงานอย่างไรก็ป้อนตรงนี้ศูนย์ ศูนย์ต่อไปถ้าป้อนศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งมันก็จะออกมาเป็นแถวนี้นะครับตรงนี้ได้หนึ่ง ตรงนี้ได้หนึ่งตรงนี้ได้ศูนย์เพราะเลข เหมือนกันได้ศูนย์นะครับต่างกันได้หนึ่ง ต่างกันได้หนึ่งเหมือนกันได้ศูนย์อย่างนี้นะครับ ไล่ดูนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับเป็นตาราง exclusive or นะครับ exclusive or อ้าวต่อไปนะครับ เบอร์อะไรนะครับโครงสร้างของ exclusive or ทำงานอย่างไรหน้าตาอย่างไรบ้าง นี่นะครับก็เอามาให้ดูนะครับเบอร์ แปดหกนี่นะครับเบอร์นี้เลยนะครับเจ็ดสี่แปดหกเป็นขนาดสอง input นะครับ exclusive or นะครับ เป็น exclusive or สี่ตัวอยู่ข้างใน ไอ ซี เบอร์นี้ ตรงนี้ไฟบวกนะครับบวกห้าโวลต์ถ้า ที ที แอล นะครับ เบอร์แปดหกนี่นะครับตรงนี้เป็น ground นะครับ ground นะครับชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่ input output ต่อให้ถูกเช็คก็เช็คเทียบตารางนะครับว่า A ป้อน logic เข้าไป output ใส่หลอดไฟเข้าไป ถ้ามันตรงตารางความจริงนะครับ ตรงตารางความจริงเมื่อไหร่ มันก็ถูกนะครับ ถ้าไม่ตรงกับตารางความจริง ผิดเช็คทั้งสี่ตัว อาจจะดีสองตัว ดีสามตัว หรือดีตัวเดียวก็ได้นะครับ ไม่แน่นอน งั้นอาจจะเสียหมดก็ได้นะครับ เช็คดูก่อน ก่อนนำไปใช้งานนะครับ ก่อนนำไปใช้งาน ซีมอส เบอร์นี้นะครับ ซีมอส เบอร์นี้ อ้าว สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเอามาเรียนรู้นะครับ เรื่อง Exclusive Or นะครับ ให้ดู ใครที่สงสัยยังไงก็ติดตามตรวจสอบดูนะครับ ศึกษาเรียนรู้ ทดลอง ทดลอง ทดลองนะครับ ดูสัก สองสามรอบ รับรองว่าเข้าใจ รับรองว่ารู้เรื่องแน่นอนนะครับ ทดลอง เพราะผมจะเรียนแล้ว มีทดลอง มีลงแลบ เข้าใจนะครับ หรือจะ Simulation บนคอมพิวเตอร์ เดี๋ยววันหน้าผมมี Simulation ให้ดูนะครับ ใช้ Proteus โปรแกรมที่จำลองการทำงานได้ สำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ